สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องคำพูเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องคำพูมีข่าวดีจะมาบอกนะคะ มีพี่ FC จากเกาหลีนะคะ ที่ได้ส่งของขวัญวันเกิดมาให้น้องคำพูนะคะ ว่าแต่เป็นอะไรมารอลุ้นกันเลยนะคะ ตอนนี้คือน้องคำพูเปิดกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเอาใส่รวมในกล่องนี้มานะคะ นี่คือของพี่สาวที่ส่งมาให้นะคะ ก็เป็นของจากพี่ FC จากประเทศไทยอีกคนหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้คือของพี่ FC จากประเทศเกาหลีนะคะ ก็เป็นส่งมาให้ล่วงหน้านะคะ เพราะพี่เขาอยู่ไกลนะคะ ส่งมาเป็นของขวัญวันเกิดน้องคำพูเดือนหน้าเนี่ย เดือนหน้านะคะ เดือนกรกฎาคม เดือนหน้า เดือน 7 นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆ ค่ะ เป็นอะไรมารอลุ้นกันเลยนะคะ คือน้องคำพูรู้แล้วนะคะ ยังไม่บอกพี่ FC นะคะ อันนี้คือที่ตั้งโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มีอันนี้มาด้วยนะคะ นี่คือกรอบโทรศัพท์ <laughs> ก็ต้องเป็นโทรศัพท์อยู่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นโทรศัพท์รุ่นนี้นะคะ คือเป็นซัมซุง อะไรอะ อะไร 22 <laughs> คือน้องคำพูก็จำชื่อของโทรศัพท์รุ่นนี้ไม่ได้ เป็นซัมซุงนะคะ นี่เลยค่ะ สีสวยมาก เป็นสีแบบว่าม่วงม่วง ม่วงอ่อนๆ แบบยังไงอะ ม่วง ม่วงแรงนะคะ สีม่วงออกแรงนะคะ โอ้ย ไฟน่าจะหมดนะคะ เพราะว่าส่งมาไกล เดี๋ยวน้องคำพูชาร์จแบตให้ดูนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไง นี่เลยนะคะ สีสวยมากเลย เดี๋ยวลองใส่กรอบดูก่อน ว้าว ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้ว นี่นะคะ ใส่กรอบ กรอบก็มีมาให้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับของขวัญน้องคำพูปีนี้คือดีใจมากๆ เลย <laughs> ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ค่ะ มีของแถมมาหลายอย่างนะคะ นี่ก็คือกรอบโทรศัพท์อยู่อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแบบที่ปิดแบบนี้นะคะ พอหมดแล้ว โทรศัพท์แบบนี้เขาจะไม่มีของแถมอะไรนะคะ อ๋อ สายชาร์จอยู่นี่ มีสายชาร์จ หัวชาร์จ แล้วก็ สมุดอะไรแบบนี้มั้ง
แกะกล่อง
ฮะ
แกะกล่อง
เกี่ยวแต่ช่างของท้ายเหรอ ต้องขอขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับของขวัญวันเกิดน้องคำพูปีนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวน้องคำพูไปลองซัดแบตดูก่อนนะคะ ว่าจะ <laughs> เป็นยังไงข้างในมันนะคะ เพราะว่าส่งมานานมากแล้วนะคะ มาถึงแม่สายนี่คือประมาณ 10 กว่าวันได้นะคะ เพราะว่าพี่สาวน้องคำพูไม่ว่างส่งมานะคะ ก็คือว่างวันพระวันเดียวนะคะ ต้องว่าง ถ้าจะส่งของมาเชียงตุงก็ต้องวันพระอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าพี่สาวน้องคำพูขายหมูที่ตลาดนะคะ ถ้าใครอยู่ที่แม่สายก็สามารถไปอุดหนุนได้นะคะ ที่ตลาดไม่ลงคนนะคะ ตลาดตอนเย็นค่ะ หมูสดนะคะ ชื่อพี่เอ้ยนะคะ ไปอุดหนุนกันเยอะๆ นะคะ ถ้าใครอยู่แถวๆ จังหวัดเชียงรายแม่สายนะคะ อันนี้คือส่งมาให้พี่สาวน้องคำพูอีกที แล้วส่งมาให้น้องคำพูอีกทีนะคะ มาดูของพี่ FC จากประเทศไทยนะคะ ก็มีมาม่า ปลากระป๋อง ก็พี่สาวน้องคำพูก็จะแกะรวมๆ กันมาเลยนะคะ เพราะว่าจะต้องไม่มีหลายกล่อง จะยัดใส่ในกล่องเดียวกันมานะคะ อันนี้ก็คือกรอบโทรศัพท์อันที่ใช้อยู่นะคะ นี่ค่ะ อันที่ใช้อยู่ก็คือ Samsung A5 3 ไม่ใช่ A5 อะไร <laughs> A52 หรือ A5G ไม่รู้ <laughs> ลืมชื่อโทรศัพท์ตัวเองนะคะ มีกรอบโทรศัพท์หลายอันนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าด้วย มีนะ มีนะ กระเป๋านะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ
ขวัญอีสาน
แล้วก็ อีกอันนึงนะคะสองอัน อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยนะคะ ถูกใจมากเลยค่ะ อันนี้คือของ พี่ FC จากประเทศไทยนะคะ แพน มีอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย กล่องแรกก่อนนะคะ
นาฬิกา
นาฬิกานะคะเฮ้ยสีสวยมากเลยอะ เดี๋ยวลองใส่ดู จะพอดีกับมือน้องคโบไหมไม่รู้นะคะ เขาสแกะยังไงอะ
บีบที่ข้างนอก
ใจยังอยู่ที่ข้างนะ เอาแล้ว แกะไม่เป็น โอ้โหใหญ่มือมาก ตั้งขนาดนี้นะคะ เอาออกขนาดนี้ ต้องไปตัดที่เวียงนะคะ ตัดสายมัน เพราะว่ามันใหญ่มือน้องขโบมาก ใส่ไม่ได้เลย มีอีกกล่องหนึ่งนะคะ ชิวอันนี้ก็คือนาฬิกาเหมือนกันนะคะ อันนี้จะพอดีกับมือน้องขโบไหมไม่รู้นะคะ
เอาแบงไม่ดีโป๊ะแต่นี่บีบบีบ
อ๋อ เปิดอย่างนี้ อันนี้ก็คือใหญ่จากมือน้องเขาโบมากๆเหมือนกันนะคะ ต้องไปตัดสายมัน อีกแล้วนะคะ ต้องไปตัดสายที่ตลาดเวียงนะคะ ที่ร้านขายนาฬิกานะคะ ถึงจะใส่ได้ เพราะว่ามันใหญ่มาจากมือน้องเขาโบมากเลยอะ ใส่ไม่ได้นะคะ เอาก็เดี๋ยวมาม่าถุงดำ นี่นะคะ <laughs> เอาออกจาก กล่องไม่ได้เลยเพราะว่าของเต็มนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ PFC จากประเทศไทยและ PFC จากเกาหลีนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งของขวัญ วันเกิดมาให้น้องคำพูนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจจนน้ำตาจะไหลแล้วนะคะ <laughs> คือแบบว่า ถูกใจมากๆเลยค่ะ ของขวัญ โทรศัพท์เครื่องใหม่นะคะ ขอให้ PFC อยู่ดีมีสุขนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้ <laughs> การงานเจริญเจริญนะคะ ขอให้มีงานตลอดปีนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ ทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะ PFC ที่เป็นกำลังใจให้น้องคำพูตลอดมานะคะ ตอนนี้ Subscribe ของน้องคำพูก็ 8,000 กว่า 8,000 กว่าแล้วนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามน้องคำพูแล้วก็สนับสนุนน้องคำพูแล้วก็สำหรับของขวัญ วันเกิดน้องคำพูแล้วก็ของกินในบ้านนะคะ ที่เป็นปลากระป๋องแล้วมาม่าแล้วกระเป๋านาฬิกาพวกนี้นะคะ อันนี้คือของ PFC จากประเทศไทยเนาะ อันนี้คือของ PFC จากเกาหลีนะคะ อันนี้คือดีใจมากๆเลยค่ะ ตื่นเต้นสุดๆนะคะ ก็ PFC ประเทศเกาหลีก็ติดต่อน้องคำพูมาก็ส่งของมานานแล้วนะคะ ของก็เพิ่งถึงเนาะ น้องคำพูก็เพิ่งไปเอาที่ท่ารถกลับมาตอนนี้เองนะคะ พี่สาวน้องคำพูเพิ่งส่งมาเนาะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องคำพูทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันเกิดน้องคำพูก็เดือนหน้านะคะ น้องคำพูจะจัดหรือไม่จัดไม่แน่ใจนะคะ ถ้าจะน้องคำพูจัดงานวันเกิดก็ต้องรอรู้นะคะ ว่าจะชวนสาวๆที่ไหนมาบ้างนะคะ แต่วันนี้น้องคำพูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็น้องคำพูยังดำนาอยู่นะคะ อาจจะ คลิปอาจจะลงช้าหน่อยนะคะ อาจจะเป็นเดือนกรกฎาคมก็ได้นะคะ เพราะว่าน้องคำพูไม่ค่อยว่างตัดต่อวิดีโอเลยนะคะ กลับมาเหนื่อยๆก็นอนเลยนะคะ เพราะว่า ดำนาทั้งวันนะคะ วันนี้ก็คือ ไม่ไปดำนาตอนเย็นนะคะ ถ้าไปตอนเย็นนี่คือจะลำเป็นชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงละ 2,000 จ๊าดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะคุยยาวเกินไปนะคะ <laughs> วันนี้คือดีใจมากๆเลยค่ะ ได้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็นาฬิกาแล้วของกินเต็มบ้านเลยค่ะ